กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ วันนี้เรามาลงแนวทางให้นะ วันนี้รวยกันเป็นแถวๆเลยนะฮานอยของแอดบีเจาะแค่ 4 ตัวนะ 4 ตัวเองเท่านั้นเข้าเต็มๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามากันเริ่มกันที่ลาว VIP ของวันที่ 1 กันก่อนเลยนะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 4 นะคะ วิ่ง 4 5 นะคะ เน้นบนนะคะ เน้นบน แล้วก็ตัววิน 6 7 4 5 จับมัดรวมกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะนะให้เป็น 5 6 5 7 5 4 เลข 3 ตัวให้เป็น 7 4 5 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 ไปเลยนะคะ วัดใจกันไปเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 1 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 0 เน้นบนนะคะ ชุดวินนะคะ ชุดวินนะ เราจะให้ทุกคน 1 2 0 9 แล้วก็ 0 นะคะ จับมัดกันให้หมดนะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ แต่เน้นบนนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 0 9 0 2 0 1 ฟันวิ่งบนลุดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะ เลขชุดนะคะ 3 ตัวให้เป็น 2 9 1 นะคะ เลข 3 ตัวนะ ตามนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 2 นะคะ วิ่งบนนะคะ 2 3 นะคะ ตัววินนะคะ 4 5 2 3 จับมัดกันให้หมดเลยจะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะนะ จะเป็น 3 4 3 5 3 2 เลข 3 ตัวให้เป็น 2 4 3 ฟันนะคะ ลูดนะ ลูด 3 ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 2 วิ่งบนนะคะ 2 3 นะคะ วิน 4 5 2 3 จับมัดกันให้หมดเลยจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะนะคะให้เป็น 2 4 2 5 2 3 เลข 3 ตัวให้เป็น 4 2 3 วิ่งบนลุดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 ไปเลยจ้า ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่2นะคะ ตัวนี้นะ เราจะให้ทุกคนวิ่งบนนะคะ 5 6 นะบนนะ บนนะคะ ตัววินนะคะวิน 7 8 5 6 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 57 58 56 นะคะ เลข3ตัว 7 5 8 และก็วิ่งบนลุดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 ไปเลยจ้านะคะ แล้วนะคะแล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแอดบีให้รีบกดติดตามไว้เลยจ้า จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะคะทุกคนนะ และถ้าใครนะคะอยากมาเที่ยวบ้านแอดบีนะคะ ก็ทักมาที่ ID Line ได้เลยหน้าช่อง YouTube นะคะ กดเข้าไปได้เลยจ้า แล้วก็ทักมานะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ แล้วก็ปังๆกันทุกคนจ้า สวัสดีจ้า